กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมนี้ทั่วไทยอากาศเย็นลงเล็กน้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส หลังจากนั้นค่ะ สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปทั่วไทยอากาศจะอุ่นขึ้น และต้องระวังเรื่องของฝุ่นที่จะกลับมาค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมนี้ ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ โดยเฉพาะทางภาคอีสานนะคะ ที่จะลดลงมากกว่าภาคอื่นๆ อุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนยังมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งให้สัมผัสกันได้อยู่ ฤดูหนาวยังไม่สิ้นสุดลงนะคะ ยังสามารถสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนไปได้จนถึงประมาณปลายเดือนมกราคมเลยค่ะ ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปฝนตกหนักยังคงเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมนี้ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรงคลื่นซัดฝั่งด้วย จากนั้น สิบเก้า มกรา